ท้าทายดินแดนพระเจ้าตอนที่ 39 ยำเกง เฉินเซี่ยงและราชาเม็ดยาแห่งจักรวรรดินักสู้ตอนใต้กำลังจะแข่งขันกันปรุงยา นักปรุงยาคนอื่นๆที่อยู่ภายในร้านต่างพากันตกใจจนคางแทบจะตกถึงพื้น เฉินหรูซ่งรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีพรสวรรค์ที่สูงส่ง และเขายังต้องการประลองกับราชาเม็ดยาเองอีกด้วย สิ่งของเดิมพันที่เฉินเซี่ยงเสนอให้น่าหลงใหลมากจนเกินไป ในดินแดนแห่งนี้ระดับของสมุนไพรแปรผันไปตามความรุนแรง ความเข้มข้น และปริมาณของปราณวิญญาณ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลให้นักปรุงยาในดินแดนแห่งนี้มิอาจทนต่อสิ่งล่อใจ เช่นสมุนไพรหายาก หรือกระทั่งสมุนไพรวิญญาณลึกลับได้ เมิ่งโบจ้องมองเฉินเซี่ยงพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าโดยที่เจ้ากล่าวมานั้น ตัวข้าชายชราผู้นี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะประลองกับเจ้า ถ้าข้าพ่ายแพ้ ข้าจะมอบเตาปรุงยาธาตุหยางให้แก่เจ้า เตาปรุงยาธาตุหยางเป็นเตาปรุงยาที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่ง ข่าวลือกล่าวไว้ว่าเมืองโบครอบครองมันอยู่ มันสามารถทำให้ศิลาธาตุหยางสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นั่นคือบางสิ่งที่ลึกลับของเตาปรุงยานี้ นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในฐานะนักปรุงยาของเมืองโบ ด้วยสายตาของนักปรุงยาทั้ง10คนเต็มไปด้วยความอิจฉาขณะจ้องมองไปยังเตาปรุงยาสีแดงเพลิงที่เมืองโบหยิบออกมา เตาปรุงยามีขนาดเล็กและปราณีตราวกับอัญมณีสีแดงเข้มที่งดงาม ภายนอกสลักด้วยรูปแบบที่สวยสดงดงามมากมาย เพียงแค่เหลือบตามองก็อาจกล่าวได้ว่าเตาปรุงยานี้ดูธรรมดายิ่งนัก และยังเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้มันในการสกัดกั้นเม็ดยา ถ้าเราแข่งขันกันด้วยระดับของเม็ดยาข้าคงแพ้แน่นอน แต่เพื่อความเท่าเทียม ความสามารถในตอนนี้ของข้าสามารถสกัดกั้นเม็ดยาระดับมนุษย์ขั้นสูงที่มีนามว่าเม็ดยารัศมีปาน นี่เป็นเพียงทางเดียวที่เฉินเซี่ยงจะมีโอกาสชนะ ในตอนนี้เฉินเซี่ยงสามารถสกัดกั้นเม็ดยาระดับมนุษย์ขั้นสูงได้เท่านั้น เม็ดยารัศมีปานเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับนักสู้ในขอบเขตนักสู้ระดับ 6 เพราะระดับต่อไปคือระดับรัศมีแท้จริง ในระดับนี้นักสู้สามารถเปลี่ยนปานให้กลายเป็นรัศมี หลังจากใช้เม็ดยารัศมีปาน มันจะช่วยให้นักสู้ระดับ 6 มีความคุ้นเคยกับรัศมีแท้จริง ขณะที่ถ้านักสู้ระดับ 7 เป็นผู้ใช้เม็ดยา จะทำให้พวกเขาเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของปานแท้จริงได้อย่างรวดเร็วและราบรื่นขึ้น ไม่มีปัญหา แล้วเมื่อไหร่เราจะเริ่มกัน เมิงบอเห็นด้วยอย่างยิ่ง ในสายตาของมันไม่ว่าเฉินเซี่ยงจะมีพรสวรรค์ขนาดไหน แต่เขาก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กน้อย นั่นย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะมัน ถ้าคุณภาพเม็ดยาของเฉินเซี่ยงดีกว่าเมิงบอ แน่นอนว่าเขาจะกลายเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ เราจะเริ่มกันเดี๋ยวนี้ สมุนไพรวิญญาณที่ใช้ย่อมต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง แต่ถ้าเจ้าไม่มี ข้าจะรอให้เจ้านำมันมา แต่ถ้าหากไม่สามารถนำสมุนไพรวิญญาณมาได้ เช่นนั้นเจ้าก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ เฉินเซี่ยงประกาศเริ่มการแข่งขัน ในระหว่าง1 เดือนที่ผ่านมา เฉินเซี่ยงได้เรียนรู้การปรุงยาต่างๆอยู่เสมอ เขาฝึกสกัดกั้นเม็ดยารัศมีปานอยู่หลายครั้ง และล้มเหลวในช่วงแรก ในที่สุดเขาก็เข้าใจธรรมชาติของสมุนไพรที่ใช้ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ล้มเหลวอีกต่อไป แน่นอน ข้ามีสมุนไพรวิญญาณ เอาล่ะ เริ่มกันเลย มีนักปรุงยามากมายที่นี่ช่วยตัดสิน ข้าคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมาย่อมสามารถยอมรับกันได้อย่างแน่นอน เมิงโบกล่าว มันตื่นเต้นเป็นอย่างมาก มันอิจฉาที่เฉินเซี่ยงมีผลวิญญาณโลหะในครอบครอง ตัวมันเป็นที่ชื่นชอบของตระกูลเหยา อีกทั้งมันยังเดินมาที่นี่อย่างเต็มใจ และตัวมันเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายในครั้งนี้ ในความเห็นของมัน เฉินเซี่ยงเป็นเพียงเด็กหนุ่มนิสัยก้าวร้าวรุนแรง นั่นทำให้มันประหลาดใจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังเป็นผู้เสนอการประลอง ถึงแม้จะรู้ว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองต่างชั้นกันขนาดไหน ฉะนั้นสำหรับมันแล้ว มันย่อมไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆที่จะได้ผลวิญญาณโลหะหลุดลอยไปอย่างแน่นอน เฉินหลู่ซ่งและนักปรุงยาคนอื่นๆ ต่างพากันตื่นเต้น เนื่องเพราะพวกเขาจะได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการสกัดกั้นเม็ดยาของราชาเม็ดยา นี่นับว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง วิธีการสกัดกั้นเม็ดยาส่วนใหญ่ล้วนคล้ายคลึงกัน แต่สำหรับทั้งสองคน วิธีการสกัดกั้นเม็ดยาล้วนแตกต่างกันอย่างมาก โดยทั่วไปแล้วสมุนไพรวิญญาณบางชนิดจะค่อนข้างพิเศษ เมื่อพวกเขาใช้สมุนไพรเหล่านั้นปรุงยา พวกเขาต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อมันเกิดความล้มเหลว นั่นอาจจะเป็นเหตุให้เตาเกิดการระเบิด แต่ถ้าเป็นกรณีที่ใช้สมุนไพรระดับต่ำ นั่นไม่อาจเกิดกรณีที่เลวร้ายเช่นนั้นได้ แต่ถ้าเป็นสมุนไพรระดับสูง ความล้มเหลวระหว่างกระบวนการสกัดกั้นเม็ดยาจะทำให้นักปรุงยารู้สึกทุกข์ไปอีกนาน ในระหว่างนั้น เฉินเซี่ยงและเมิงโบต่างถ่ายเปลวเพลิงเข้าไปในเตาปรุงยาของทั้งสองฝ่ายตามลำดับ บังเกิดความร้อนอบอวลอยู่ภายในเตา ในขณะที่ควบคุมอุณหภูมิด้วยความระมัดระวังไปพร้อมๆกัน หลังจากเตรียมเตาถึงจุดที่เหมาะสมที่สุด พวกเขาจึงใส่สมุนไพรลงไปภายในเตา สมุนไพรที่จำเป็นในการสกัดกลั่นเม็ดยารัศมีปราณมีราคาที่แพงและมีจำนวนเล็กน้อยในท้องตลาด สมุนไพรหลักที่ใช้คือ โคนวิญญาณหยวน รากหญ้ารัศมีพิภพ โสมวิญญาณลึกลับ และหญ้าขุมนรก มีสมุนไพรเสริมอีกหลายชนิดที่มีอายุ 50 ปี เช่นโสมหญ้าวิญญาณ หญ้าวิญญาณพิภพ และสมุนไพรวิญญาณทั่วๆไป ความยากในการสกัดกลั่นเม็ดยารัศมีปราณอยู่ที่โคนวิญญาณหยวนและรากหญ้ารัศมีพิภพ โดยทั่วไปแล้ว โคนวิญญาณหยวนจะเป็นตะกอนที่ประกอบไปด้วยปราณวิญญาณ เนื่องจากมันสามารถหาได้ในสถานที่ที่พิเศษมากๆ ตะกอนชนิดนี้จะสามารถดูดซับปราณวิญญาณได้ด้วยตัวมันเอง ด้วยการเติบโตนี้รัศมีปราณของมันจึงค่อนข้างใกล้เคียงกับปราณวิญญาณ เช่นนั้นมันจึงยากที่จะทำให้โคนวิญญาณหยวนคายปราณวิญญาณและกลายเป็นผงสมุนไพร แม้แต่เปลวเพลิงที่ใช้ในการอบมันยังต้องใช้ความร้อนค่อนข้างสูงเป็นอย่างยิ่ง รากหญ้ารัศมีพิภพเป็นสมุนไพรวิญญาณชนิดที่เติบโตในโคนวิญญาณหยวน รากของมันหยั่งลึกลงไปในโคน หลังจากที่ผสมพันธุ์มันจะสร้างรัศมีพิภพ รากหญ้าชนิดนี้ง่ายต่อการถูกเผาทำลายจนไม่เหลือซาก รัศมีปราณแปลกๆเองก็ง่ายต่อการระเหยในอากาศ ดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ในการควบคุมเปลวเพลิงและป้องกันมันไปพร้อมๆกัน เฉินเซี่ยงประสบกับความล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งเนื่องเพราะความยากของสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้ แต่หลังจากที่เขาเข้าใจพวกมันอย่างลึกซึ้ง เขาก็สามารถสกัดกั้นเม็ดยารัศมีปราณได้อย่างง่ายดาย ในตอนนี้ท่าทางของเฉินเซี่ยงในการอบแห้งสมุนไพรและแยกปราณวิญญาณของพวกมันออกดูผ่อนคลายเป็นอย่างมาก เพียงแค่สกัดกั้นมันอย่างระมัดระวังก็เพียงพอที่จะขับสิ่งสกปรกทั้งหมดออก ซึ่งนั่นมีผลต่อคุณภาพของเม็ดยา สำหรับเรื่องคุณภาพของเม็ดยา เฉินเซี่ยงเข้มงวดกับมันเป็นอย่างมาก ดังนั้นเม็ดยาที่เขาสกัดกลั่นขึ้นมาทั้งหมดล้วนมีคุณภาพที่สูง ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิรอบๆข้างเพียงเล็กน้อย เฉินหรูซ่งและนักปรุงยาทั้ง10คนสามารถสัมผัสถึงมันได้ เมื่อเวลาผ่านไปปรากฏปราณสีดำไหลซึมออกมาจากเต้าปรุงยาของเฉินเซี่ยง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งปนเปื้อน ทำให้ทุกคนที่เห็นถึงกับพูดไม่ออก ทางด้านของเมิงบอปรากฏเม็ดเหงื่อผุดออกมาจากหน้าผาก พร้อมกับคิ้วที่ขมวดกันแน่นเข้าด้วยกัน ต่างจากเฉินเซี่ยงที่ดูผ่อนคลายมากกว่า เห็นได้ชัดว่าเมืองบอไม่ได้สกัดกั้นเม็ดยารัศมีปราณบ่อยนัก ตราบใดที่นักปรุงยาขาดการฝึกฝน พวกเขาย่อมลืมเลือนความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งนั่นทำให้ยากที่จะเข้าใจระดับความร้อนที่จำเป็นต่อสมุนไพรแต่ละชนิด ทันใดนั้นเตาปรุงยาของเมืองบ่อเริ่มสั่นเล็กน้อย ปรากฏสีสันปานวิญญาณที่แตกต่างกัน 5-6 สีไหลซึมออกมา เมืองบ่อทำพลาดในการสกัดกั้นเม็ดยาระดับมนุษย์ขั้นสูงในครั้งนี้ นักปรุงยาที่อยู่ที่นี่ทุกคนต่างผิดหวังเป็นอย่างมาก กระทั่งบางคนยังดูหมิ่นราชาเม็ดยาผู้นี้อย่างลับๆ ท่านปู่ เอาสมุนไพรสำหรับสกัดกั้นเม็ดยารัศมีปานให้เขา ให้เขาเริ่มสกัดกั้นใหม่ ยังพอมีเวลาให้เขาตามข้าทัน เฉินเซี่ยงลืมตาขึ้นพร้อมกล่าวอย่างแผ่วเบา เมืองบอแข็งค้างไปชั่วขณะร่องรอยความอัปยศประกายขึ้นผ่านดวงตาของมัน เฉินเซี่ยงมองไปยังเมืองบอพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้ม เนื่องจากสมุนไพรไม่เพียงพอระหว่างกระบวนการปรุงยา มันจะส่งผลให้เกิดความล้มเหลวในการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้น การประลองนี้ต้องเป็นธรรมและขาดการเตรียมตัวเท่านั้น เมืองบอพยักหน้าเล็กน้อย มันรู้ว่าเฉินเซี่ยงรั้งรอมันเล็กน้อย เนื่องเพราะมันเป็นนักปรุงยาที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ด้วยความผิดพลาดนี้ย่อมเพียงพอที่จะทำให้ชื่อเสียงของมันแปดเปื้อน และมากกว่านั้นมันอาจจะไม่สามารถสู้หน้าคนอื่นเขาได้ ดังนั้นมันจึงสำนึกบุญคุณของเฉินเซี่ยงอย่างลับๆ ตอนนี้มันเข้าใจแล้วว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้เย่อหยิ่งดังข่าวลือที่ปรากฏ เขาเป็นคนที่มีความสามารถและความละเอียดอ่อน ซึ่งห่างไกลจากเหยาเทียนหัวที่เมืองบอยกยอปอปั้น ไม่นานเฉินหลูซ่งก็นำสมุนไพรออกมาให้ เมืองบอเริ่มสกัดกั้นเม็ดยาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันทำอย่างระมัดระวังอย่างยิ่ง เมืองบอเริ่มเห็นว่าเฉินเซี่ยงเป็นคู่แข่งแล้ว เวลาผ่านไปเล็กน้อย บรรยากาศรอบๆข้างกลายเป็นเงียบเชียบ เฉินหลูซ่งและนักปรุงยาทั้ง10คนล้วนทราบว่าภายในเตาปรุงยาทั้งสองกำลังอยู่ในขั้นตอนที่ยุ่งยากเป็นอย่างมาก ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ท้ายที่สุดก็ถึงขั้นตอนการควบแน่นเม็ดยา ในเวลานี้ทุกคนต่างเห็นว่าเฉินเซี่ยงนำของเหลวสีเขียวบางอย่างหยดลงไปในเตาปรุงยา ของเหลวที่ว่านั้นคือน้ำลายมังกรที่เจือจางแล้ว ซู่เหมยเหยาบอกกับเขาว่าถ้าเพิ่มน้ำลายมังกรในระหว่างการควบแน่นเม็ดยาจะช่วยเพิ่มคุณภาพของเม็ดยาได้ เฉินเซี่ยงเปิดเปลือกตาขึ้นพร้อมกับถอนหายใจเล็กน้อย ในเวลานี้เมิงบอก็ลืมตาขึ้นพร้อมกับปาดเหงื่อเช่นกัน พวกเขาทั้งคู่ต่างสกัดกั้นเม็ดยาสำเร็จแล้ว
เอาล่ะครับ ก็จบกันไปอีกตอนแล้วสำหรับการผจญภัยของเฉินเซี่ยง ในท้าทายดินแดนพระเจ้า ลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ